กุยช่ายเฮียฮี
วันหนึ่งเจ๊กขายได้ประมาณกี่ลูก
ปัก
500
500ลูก
จ้ะ
你干嘛唔敢拖住啦？伊买啦。
ใครวะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการอาม่าป้าเหลี่ยวนะครับ ใน EP นี้ฮะเราจะพาไปกินอาหารในเชิงแบบ street food เรียกว่าใครที่เป็นสายกุยช่ายนะครับ ร้านนี้พลาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าผมไม่แนะนำผมรับประกันว่าคุณไม่มีทางหาร้านนี้เจอ เพราะว่าเฮียก็มีคอนเซปต์กูขายหมดกูก็กลับ
เจ๊อักสี่ฮะ
นะครับ ขายมาแล้ว 30 กว่าปี
ใช่ไหมเจ๊อักน่าสงสารอีน่ะน่าสงสารจริงๆฮะ
นะครับ สงสารสงสารอะไรเขา ขายดีอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ อยู่ในโซนของตรงข้ามฝั่งของวัดไตรมิตรนะครับ เดินเข้ามาในซอยที่มีเซเว่นอยู่ข้างหน้า จะเจอร้านกุยช่าย กุยช่ายเฮียฮีมั้งเฮียฮี คือคิวยาวมาก แล้วก็ไม่มี LINE MAN มี Grab ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะเฮียเขาติดมากนะครับอ่ะดูเลยนะคนต่อคิวกันอยู่เยอะแยะเลย
น่าสงสารชิบหายเลยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายรายการอาเจกโดยเฉพาะเลย
บอ
แล้วขอบคุณมาก
ได้ครับนี่นะฮะเบอร์โทรนะครับเผื่อใครหาไม่เจอเอาละครับมาผมขอสั่งก่อนนะครับ
ไปไหนมา
เอาไส้กุยช่าย ทีมงานเอาคนละกี่ลูก
คนละ10 บาท
ยังไม่ต้องจ่ายเงินสิแม่เดี๋ยว ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ มีกี่ไส้นะครับเจกครับ
มีเผือกมีมันแก้วหน่อไม้ก็ได้
ลูกเหรอ ตั้งร้านตั้งแต่กี่โมงครับ
บ่ายโมงครึ่งส่วนมาก
บ่ายโมงครึ่งนะครับ แล้วก็
นี่
ขายแป๊บเดียวนะครับ ร้านก็ขายหมดเกลี้ยงนะครับ ก็จะอาเจก็จะกลับบ้านเลยนะครับเนี่ยนะ
เอาแบงค์พันคืนอีก
อย่างทุกวันเนี่ยเราอาเจก็ต้องกลับไปเพื่อปั้นแป้งทำกุยช่าย
กลับไปผมนอนแล้วตื่นตีสี่
อ๋อเหรอ คือเริ่มตั้งแต่โม่ข้าวเองนะครับ
ใช้แป้งสดไง
ใช้แป้งสดทำผักเองทุกอย่างทำไส้เองหมดวันต่อวันเลย
แป้งแห้ง
ว้าว
你干嘛唔敢拖住啦？伊买啦。
ใครวะ
FC ไง FC
เฮียคิดว่าเฮียทอดเองได้ปะ
ทอดได้เพราะปกติอยู่บ้านเราก็ทอดเองอยู่แล้วไง คือสมมติมาปุ๊บคิวยาวอะไรเงี้ย ลูกค้าบางคนเขาก็ซื้อกลับไปทอดเองที่บ้าน อร่อยเหมือนกัน เพราะว่าสูตรลับคือน้ำจิ้ม นี่
วันหนึ่งเจ๊กขายได้ประมาณกี่ลูก
ปัก
500
500ลูก มาแล้วมาอย่างนี้เลย เอากูก่อนแล้วกัน
ไปทอดที่บ้านแล้วใส่ไข่เด็ดเลย
ใส่ไข่ด้วยเหรอครับเจ๊
อร่อยตอกไข่ลงไปแล้วก็ให้มันสุกจบโอ้โหเรียบร้อยเลย
เอามา FC เยอะว่ะเฮ้ย เอามา FC เยอะว่ะ อ่ะนี่ลุยเลยผลไม้
ฮะ
มันปวดเมื่อยแล้วทำแล้วมันจะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ฮะ
ไม่
เสีย
แล้วแต่ร้านบางร้านเขาทำเพื่อขายสด
นึ่งสุกมา
เออ งานอร่อยฮะ
ให้
เราจะกินกุยช่ายใช่ไหม
พิเศษกว่าร้านอื่นตรงที่ผมกินร้านอื่นมา กุยช่ายอ่ะมันจะมีความเป็นเสี้ยนๆ
อะไรคือเสี้ยน
แก่
กาก
นี่
กากผัก
ไอ้
ร้านนี้ไม่มีเลย
หอย
มันนุ่มมันนิ่มไปหมดเลย เขาเลือกมาดี
คุณช่วยรีวิวมันแก้วมันเอาเผือกก่อนเผือกไส้เผือกนี่หากินยากนะ
เผือกนุ่มแล้วก็หอม
ยังมีกลิ่นเผือกอยู่ปะ
มีกลิ่นเผือกบางร้านมันจะไม่มีกลิ่นเผือก
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยขายตั้ง40 ปีแล้วตั้งแต่ว่าเล็กๆแม่เอียแม่
อ๋อนี่คือเจนลูก
รุ่น
สองอันเนี้ยอ๋อเหรอ สำหรับคนที่ชอบไส้ดอกไม้เนี่ยอยากให้จินตนาการไปถึงรสชาติของกระเพาะปลาที่มีหน่อไม้อร่อยอร่อย
อ่อนๆเนี่ยเหรอ
ใช่อ่อนๆหอมๆแต่ได้ความกรุบกรอบเหมือนกินจากร้านแบบตามภัตตาคาร
มันแก้วมันเมื่อกี้เพิ่งกินมันแก้วไปกินมันแก้วชัดมากคือรู้เลยว่าแบบนั่นคือมันแก้วอ่ะนุ่มๆ อ๋อสุดยอด
ร้อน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 
อันไหนหน่อไม้
อันขวาล่างพี่อ่ะเออนั่นแหละ
นี่เหรอ
อันนี้
ไม่เอาเอาอันนี้ละ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้รีบกินรีบกิน
เราอ่านเดียวเราอ่านดิ
ไอ้เพชรเบาๆมึงดูด้วยไอ้เพชร เลื่อนเลยน้ำจิ้มไว้ ไอ้เพชรไอ้เพชร
อะไร
เอามาสองอี
โห อร่อยครับ
ไม่ที่กูถามว่าเป็นไงเนี่ยคือเมื่อไหร่จะแดกเสร็จกูเมื่อยแล้ว กูยืนถ่ายเนี่ย
เอาไม่
ตากล้องอยู่เนี่ย
ผมเขินเลย
ได้ตากล้องอยู่เนี่ย
แต่พักอย่างเล่นตั้งองค์อะไรเขา
นั่นเลยไม่รู้เลื่อนหรือน้ำจิ้มแล้วจริงอ่ะ
โอ้พี่เบส
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับรายการของเราเมื่อคุณไม่รู้ว่าอยากจะกินอะไรดีในมื้อนี้และมื้อต่อไปลองดูรายการนี้ครับอาม่าป้าเหลี่ยวจะพาไปกินของอร่อยที่หายากๆนะครับนี่ก็คือหนึ่งในร้านที่เราพามานะครับใครที่ชอบกินกุยช่ายมีถึง4รสชาตินะครับไส้เผือกนี่หากินยากมากนะครับและร้านที่ทำอร่อยๆมีเจ้านี้แหละครับผมอยู่ตรงฝั่งซอยตรงข้ามกับวัดไตรมิตรอาม่าเมาส์ IFC อยู่นะครับก็เลยไม่มาปิดรายการกลับมาเจอกันใหม่นะครับกับรายการอาม่าป้าเหลี่ยวอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยลากันไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ